รู้หรือไม่หลังทําบุญเราทําไมต้องกรวดน้ำและต้องกรวดน้ำอย่างไรให้มีพลังบุญมหาศาลกับผู้รับและผู้ให้สวัสดีครับพบก,กับผมออกเกตกับช่องคิดดีทดําดีอีกเช่นเคยทุกคนต้องเคยกรวดน้ำหลังทําบุญกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ใครจะรู้ความหมายจริงๆว่าการกรวดน้ำนั้นทำเพื่ออะไรวิธีการที่ถูกต้องต้องทำอย่างไรวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับและแน่นอนนะครับช่องคิดดีทำดีได้รวบรวมบทกรวดน้ำแบบสั้นๆบทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไว้ให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ถ่ายคลิปนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอ,อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องคิดดีทำดีด้วยนะครับรวดน้ำอย่างไรเพื่อให้อานิสงบุญที่ตั้งใจส่งผ่านไปนั้นได้ถึงผู้รับอย่างชัดเจนทำให้เกิดเป็นกระแสบุญที่ดีน้อมนำกลับมาเป็นสเสบียงบุญกลับมาสู่ผู้ให้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดตลอดอายุไขของเราช่วงต้นปีแบบนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ใครหลายๆคนเดินทางไปไหว้พระทำบุญน้อมนำความเป็นสิริมงคลมาสู่ชีวิตเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆในเดือนแห่งปีใหม่เคล็ดลับสำคัญควบคู่กับการทำบุญทุกประเภทอย่างการกรวดน้ำที่เหมาะสมและถูกต้องถูกขั้นตอน เป็นเรื่องที่สำคัญกลวดน้ำคือการลินน้ำลงภาชนะใดๆการกลวดน้ำเป็นวิธีการทำบุญอย่างหนึ่งเรียกว่าปฏิทานะใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญสิบประการคือการอุทิศบุญที่ได้กระทำไว้โดยมีทานศีลภาวนาและส่งบุญนั้นให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เช่นบิดามารดาผู้มีพระคุณหรือให้กับเทพเทวาเปลตการกรวดน้ำมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารที่ได้ทำบุญเลี้ยงพระซึ่งเป็นการสร้างบุญด้านฐานนามัยและให้กรวดน้ำเพื่อจะอุทิศส่วนบุญ ให้กับพระประยูนญ,ญาติของพระองค์ที่ล่วงลับไปแล้วเพราะบุญที่เกิดจากการอุทิศบุญผ่านการกรวดน้ำจะช่วยให้วิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้รับส่วนบุญนั้นและหากวิญญาณน,นั้นได้อนุโมทนาบุญก็จะได้รับผลบุญนั้นทำให้เกิดความสุขความเจริญในดวงจิต หรือหากวิญญาณน,นั้นอยู่ในอบายภูมิก็อาจหลุดพ้นจากอบายภูมิเลยก็ได้เช่นหากญาติสนิทของเราได้เสียชีวิตไปเกิดในอบายภูมิเมื่อเรากรวดน้ำอุทิศบุญไปให้และเขาได้อนุโมทนาบุญเขาอาจจะพ้นในอบายภูมินั้นและไปเกิดในสุขติภูมิการทำบุญกรวดน้ำ จึงเป็นบุญที่สมควรจะกระทำอย่างยิ่งเพราะน้ำเป็นธาตุที่ใช้สื่อนำบุญจากจิตเราส่งไปถึงเทพเทวดาหรือวิญญาณในภพภูมิต่างๆที่กำเนิดโดยโอปะปาติกะได้ดีที่สุดแม้แต่พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์เมื่อทำบุญใดๆก็มักจะกรวดน้ำลงบนนิน และพระแม่ธรณีก็ได้เก็บน้ํานั้นไว้ในมวยผมเมื่อก่อนการตัดสรูพยามารและบริวารจำนวนมากมาขัดขวางการบรรลุธรรมของพระโพธิสัตว์พระแม่ธรณีจึงขึ้นมาบีบมวยผมและนําน้ําที่มีมากมายมหาศาลเมื่อครั้งพระโพธิสัตว์ได้สะสมไว้แต่ละภพชาติ มาทำลายล้างกองทับมารไปจนหมดสิ้นการกรวดน้ำควรจะกระทำหลังจากทำบุญเสร็จสิ้นใหม่ๆเช่นตอนเราถวายสังฆทานเสร็จเมื่อพระสงฆ์ท่านสวดอุทิศบุญให้เรากรวดน้ำในขณะนั้นโดยรินน้ำลงในภาชนะการกรวดน้ำในทันทีเมื่อทำบุญเสร็จ จะมีผลดีสองประการคือ 1. จิตเราเป็นสมนัสยินดีในบุญที่เพิ่งกระทำไปทำให้บุญที่เกิดจากการอุทิศบุญจากการกรวดน้ำจะมีกำลังมากและมีพลานิสงมาก 2. ผู้ที่เราเอ่ยอุทิศบุญนั้นเช่นเจ้ากรรมนายเวรหรือญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไป หรือวิญญาณที่อยู่ในบริเวณนั้นเขามารอรับส่วนบุญจากเราถ้าเราเอ่ยนามเขาให้มารับบุญเขาจะได้รับผลบุญจากเราในทันทีเราสามารถกรวดน้ำโดยไม่ใช้น้ำก็ได้นะครับซึ่งเรียกว่าการกรวดแห้งด้วยการที่เราพนมมือแล้วเอ่ยบุทิบุญ ไปให้กับวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วหรือหากเราไม่สะดวกหรือไม่มีเวลาในการกรวดน้ำทันทีเมื่อทำบุญเสร็จใหม่ๆเราสามารถกลับไปกรวดน้ำหรือกรวดแห้งที่บ้านหรือที่ใดก็ได้ขอแค่เรานึกถึงภาพการทำบุญครั้งนั้นให้ได้แต่การกรวดน้ำทีหลังความรู้สึกยินดีในบุญนั้น อาจพร่องลงไปเมื่อเวลาผ่านไปหรือเราอาจลืมกรวดน้ำไปแล้วก็ได้ครับบางครั้งเมื่อเราไปทำบุญเป็นหมู่คณะเมื่อมีการกรวดน้ำคนอื่นที่ไม่มีที่กรวดน้ำก็จะเอามือมาแตะตัวคนที่มีที่กรวดน้ำแท้จริงแล้วไม่จำเป็นต้องเอามือไปแตะเพราะการกรวดน้ำ เป็นการอุทิศบุญที่มาจากใจเราบุญไม่ได้เกิดที่น้ำแต่น้ำเป็นเพียงสื่อนำบุญส่งไปถึงโลกวิญญาณได้เราแค่ตั้งจิตให้เป็นบุญคือจิตที่เบิกบานผ่องใสและเอ่ยอุทิศบุญด้วยการพนมมือก็ได้แล้วครับลําดับขั้นตอนของการอุทิศบุญส่งถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จะให้ใครก่อนหลังเมื่อเราอุทิศบุญผ่านการกรวดน้ำเราควรจะอุทิศบุญนี้แก่ 1. คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เพื่อน้อมสำนึกในพระคุณแห่งพระรัตนตรยัยเป็นการเปิดทางบุญนี้ให้กว้างใหญ่ไพศาลจิตที่น้อมสำนึกถึงพระรัตนตรยัยจะทำให้ความปีติ อิ่มเอมในใจยิ่งเพิ่มพูน 2. อ,อุทิศถึงบิดามารดาและผู้มีพระคุณของเราที่ร่วงลับไปแล้วทุกพบทุกชาติเป็นการแสดงกระตะเวทิตาคุณน้อมสำนึกในพระคุณของผู้ที่มีบุญคุณต่อเราหากพ่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่ก็อุทิศให้กับพ่อแม่ของเราในชาติก่อนๆที่ล่วงลับไปแล้ว การอุทิศบุญจะใช้กับคนที่ตายไปแล้วไม่ใช้กับคนเป็นข้อนี้สำคัญนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจยังเข้าใจข้อนี้ผิดอยู่ 3. อุทิศบุญให้กับเทพเทวาประจำตัวผู้ปกปักรักษาดูแลกายสังขารเราเพื่อเพิ่มกำลังบุญยศให้กับเทวดาเรา ที่ท่านจะคอยช่วยดลจิตดลใจให้เราได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งมงคลกับชีวิต 4. อุทิศให้กับวิญญาณโอปาะปาติกะเช่นเทวดาทั้งหลายเท้าวจตุมหาราชิกาทั้งสพระแม่คงคาพระแม่ธรณีหรือเทพที่เรานับถือบูชาอยู่หรือบูรพกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์หรือวิญญาณ เปลอสุรกายหน้าที่นั้นๆ 5. อุทิศแด่พยายมราชทุกๆพระองค์เพราะหากเราตายไปและตกอบายภููมต้องไปไต่สวนบุญกรรมต่อหน้าพระยายมราชท,ท่านพระยายมราชจะสำนึกในบุญที่เราอุทิศให้และอาจหาทางช่วยเหลือให้เราพ้นจากอบายภููมได้ 6. อุทิศบุญแก่เจ้ากรรมนายเวรของเราซึ่งเป็นผู้ที่สำคัญที่สุดในการอุทิศบุญเป็นลำดับสุดท้ายทำไมต้องให้เป็นลำดับสุดท้ายในเมื่อเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมงงไหมครับคำตอบคือเพราะการอุทิศบุญที่เราไร้เรียงมาตั้งแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวาต่างๆนั้น จิตที่เราอุทิศไปให้นั้นยิ่งเพิ่มกำลังบุญขึ้นเรื่อยๆเมื่อถึงวาระที่เราจะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรจิตที่เปี่ยมด้วยบุญจากการทำบุญและบุญจากการอุทิศบุญมาเรื่อยๆจะเกิดกำลังมากและสามารถส่งตรงถึงเจ้ากรรมนายเวรได้มากมายหลายตนหลายดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรของเรา คือผู้ที่เราได้เคยก้าวร่วงอากุศล,ลกรรมต่อเขาไว้ทางกายวาจาใจในชาติก่อนๆทำให้เขาต้องทนทุกข์เพราะเราและเขาจะได้รับสิทธิจะมาตามทวงคืนกรรมนั้นเรียกว่านี่กรรมและเขาอยู่สถานภาพของการเป็นเจ้าหนี้แห่งกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวร แต่เจ้ากรรมในเวรก็ได้เปิดช่องให้เราได้ทำบุญและอุทิศผลบุญให้เขาได้เพราะเขาก็ไม่อยากจะทนทุกข์ทรมานในสภาพของจิตที่ทนทุกข์ตลอดไปได้แต่นี่กรรมนั้นเราที่เป็นผู้ก่อขึ้นจะต้องสะสางด้วยบุญของเราที่อุทิศให้เขาไปยิ่งบุญที่มีกำลังมากจะช่วยปลดปล่อยเขาได้เร็วขึ้น หรือบางคนอาจมีเจ้ากรรมนายเวรหลายตนมารอส่วนบุญพร้อมๆกันหากบุญเราน้อยเราจะแจกจ่ายไม่ทั่วถึงและเขาจะไม่ปล่อยให้เราหลุดพ้นจากหนี้กรรมนั้นทำให้เราต้องถูกขัดขวางไม่ให้พบกับความสำเร็จใดๆในชีวิตจึงต้องอุทิศบุญให้คนอื่นๆไปก่อนและมาจบที่เจ้ากรรมนายเวร ซึ่งเทพเทวาและเทวดาประจำตัวหรือบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่เราอุทิศบุญให้ก่อนเมื่อท่านได้รับบุญจากเราอาจจะเมตตามาช่วยไกล่เกลีย่ยนี้กรรมนี้ระหว่างเจ้ากรรมนายเวรกับเราได้สำหรับวิธีการกรวดน้ำนั้นให้เรา ค่อยๆเทลินน้ําลงในภาชนะนั้นและห้ามเอานิ้วไปลองน้ําโดยเด็ดขาดเพราะเป็นการให้ไม่สุดหลังจากตรวจน้ําเสร็จให้นําน้าในภาชนะนั้นไปรดลงโคนต้นไม้ที่มีรากฝังในแผ่นดินอย่าไปรดต้นไม้ในกระถางน้านั้นจะถูกพระแม่ธรณีเก็บเอาไว้และท่าน จะเป็นทิพย์ยะพยานในการสร้างบุญของเรานั่นเองครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการกรวดน้ำที่ถูกวิธีที่ทางช่องคิดดีทำดีได้นำมาฝากคุณผู้ชมทุกทุกท่านหวังว่าทุกๆครั้งหลังทําบุญจากนี้คุณผู้ชมทุกทุกท่านคงไม่ลืมอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ร่วงรับคงไม่ลืมที่จะกรวดน้ำทุกๆครั้งที่ทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการกรวดน้ำแบบเปียกหรือแบบแห้งก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกและเวลาของคุณผู้ชมแล้วล่ะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมกรวดน้ำเป็นอันขาดเพราะผมเชื่อว่าการกรวดน้ำเป็นการทำบุญด้วยการอุทิศบุญที่สำคัญอย่างยิ่งครับบทกรวดน้ำแบบสั้นอิทังเมยาตินางโหนตุสุขิตาโหนตุ ยาตยโยขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิดขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขด้วยเธินบทกลดน้ำให้เทวดาประจำตัวตั้งนโมสามจบและกล่าวนโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์โปรดเสด็จมาเป็นประธานอิทังสัพเทวานาังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่รักษาตัวข้าพเจ้าขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขข้าพเจ้า ขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณีพระแม่คงคาโปรดมาเป็นทิพยานขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทํำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวงข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าที่อยู่ณปัจจุบันนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดพบใดก็ตามถังะระลึกได้ก็ดีและ,ละระลึกไม่ได้ก็ดีไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะอย่าเวียนที่ใดให้กุศลถึงทั่วทุกท่านทุกตนทุกพบทุกภูมิขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการตั้งแต่นบัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเถิน บทกลวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถินบทกลวดน้ำอุทิศส,ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตุนางโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรูปัชชายาจาริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรูปัชชายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูประชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพเทวตานางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพ,พเปตานางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทงังสัพเพเวรีนางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทางสัพพสัตตานางโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินช่องคิดดีทดําดีขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้คนที่คุณรักกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับขอบคุณครับ